น้องชายไวมากเลย นี่ ทุกคน นี่คือตัวแรก น้องชายเขาได้สามตัวแล้ว เราก็ได้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อาจะไปตกปลานะครับทุกคน อันไปกับน้องชายเนี่ย คือแบบวันนี้ก็เป็นวันแรกแล้วทุกคน วันแรกของปีนี้นะทุกคน คือแบบไปตกปลาแข่งกับน้องชาย น้องชายเขาตกบ่อยนะทุกคน เนี่ย ไม่รู้นะใครได้เยอะที่สุด ไปลุ้นกัน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับทุกคน แต่ว่า นี่เลยทุกคน หนามนะทุกคน โอ้โห คือแบบหนามเป็นแบบนี้เนาะทุกคน ไม่มั่นใจเลยว่าจะได้เนี่ย เพราะว่าไม่เคยตกเลย ไม่เคยตกแบบเนี้ย แต่ยังไงก็ลองนะทุกคน นี่คืออะไรอะ เรือกันมา โอ้ย คนไผคนมัน Nyabo chuk ma je. ฮะ แมวทิ้ง ตอนนี้นะครับ 10 นาทีผ่านไปแล้วทุกคน แต่ยังไม่มีใครได้เลย ซวยแล้วเลยทุกคน น้องเขาได้แล้วนะครับทุกคน น้องเขาได้หนึ่งตัว คือแบบตอนนี้นะครับทุกคน เราชนะน้องชายไม่ได้แล้วแหละ คือแบบน้องชายเขาได้แล้วสามตัว นี่ทุกคน 3 ชั่วโมงไปแล้วทุกคน กว่าจะได้หนึ่งตัว ดูดิ นี่คือปลาอะไร ปลาแต๊ก ปลาช็อต 3 ชั่วโมงไปแล้วทุกคน นี่คือตัวแรก น้องชายเขาได้สามตัวแล้ว เราก็ได้ นี่คือตัวแรกนะทุกคน เบ็ดติด
ทุกคน ปลาแตะเนาะ ปลาแตะตัวใหญ่นะทุกคน ปลาแตะใหญ่นะครับ
ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วทุกคน เราก็จะไปหลบที่กระท่อมเนาะทุกคน ตรงนั้นมีกระท่อมหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวนะ นี่ เราก็จะไปหลบตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเราก็เอาเบ็ดนี้วางไว้ตรงนี้นะทุกคน วางไว้ตรงนี้ก่อน เราก็คาถาหน่อย ตอนนี้นะครับทุกคน เราก็จะขุดที่กระดึงนะทุกคน อันเหยื่อปลานะทุกคน ปลาคอ นี่ทุกคน ได้แล้วนะครับทุกคน นี่ทุกคน เราก็วางไว้เสร็จแล้วนะทุกคน นี่ สีดำๆ นี่นะทุกคน แล้วก็วางไว้แบบนี้แหละ น้องชายไวมากเลย นี่ เฮ้ย ไม่ดูทาง คือแบบเราเนี่ยได้แค่หนึ่งตัวนะทุกคน น้องชายเนี่ยได้สามตัว ไม่ได้หรอ เอ้า ทุกคน เบ็ดขาดเลย เบ็ดขาดเลยทุกคน โอ้ ปลาอะไรไม่รู้ทุกคน เดินไปอาจจะ น่ะ เยอะเลยว่ะ เรามีเบ็ดเสริม นี่ทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้านี้ก็ขามเนี่ยคือว่าหมดเลยทุกคน ไม่มีเลย ไม่ได้เอามาเลย ทำไมถึงชอบติดนั่นนะ ไอ้เหี้ยเลย คือแบบคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ถือว่าคลิปนี้ก็น้องชัยชนะ
ได้ 10 ตัวนะครับทุกคน
เราได้แค่หนึ่งตัว ส่วนน้องเขาได้สี่ตัว ถือว่า
ตรงนี้ก็มีปลาตัวนึง
ถือว่าเก่งเนาะทุกคน
ตรงนี้ก็มีปลา
ไม่ยอม เอาไว้แขวนอีก โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคน